สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่ม กรรชัย รู้ยัง บังแจ็ค โยง หนุ่ม กรรชัย รู้ยัง มีความผิดมาตรา 189 คดีแตงโม บังแจ็ค โยงประเด็นหนุ่ม กรรชัยมีความผิดมาตรา 189 คดีแตงโม ทำไมถึงหนุ่ม กรรชัยมีหลักฐานรูปภาพวิดีโอบนเรือ ล่าสุดวันที่ 8 เมษายน 2565 เมื่อช่วงเวลาเที่ยงที่ผ่านมา บังแจ็คได้ออกมาโพสต์ข้อความกล่าวหาถึงหนุ่ม กรรชัยว่าทำไมถึงหนุ่ม กรรชัยมีหลักฐานรูปภาพวิดีโอบนเรือ โยงว่ามีความผิดมาตรา 189 คดีแตงโม ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวที่ชื่อว่าแจ็ค NY โดยระบุข้อความในโพสต์ว่า ทำไมถึงหนุ่ม กรรชัยมีหลักฐานรูปภาพวิดีโอบนเรือ ทั้งทางที่ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มทำลายหลักฐาน เพราะ 5 คนบนเรือลบรูปภาพหลักฐานต่างๆ นานาไปเรียบร้อยแล้ว ผมว่าหนุ่ม กรรชัยมีความผิดมาตรา 189 งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างออกมาคอมเมนต์ หิวแสงจ้าด โง่ แต่อวดฉลาด เจอกรรชัยด่าออกอากาศ สาแก่ใจจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Bright Today ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ